ที่ได้มาร่วมในงานพิธีในครั้งนี้แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณมายังคณะคุณแม่อรวรรณ ทำบุญ ที่ได้กรุณาได้มาสร้าง พระเจดีย์ ใน ที่
ในระหว่างที่กับมี สัญญาณของกองยังอยู่นะคุณโยมของกองยังอยู่เหมือนเดิมส่งยอดมหาธาตุเจดีย์ขึ้นให้หมดทั้ง9 กระเบื้องปูพื้นในครั้งนี้นะ สำหรับ อันนี้ก็ ยกยอดมหาธาตุเจดีย์ขึ้นเป็นครั้งเป็นยอดที่สอง นะยอดใหญ่ก็เลยเตรียมจัดสถานที่นะให้ดีที่สุดเพื่อที่จะรองรับสายทานคณะสถานในครั้งนี้ด้วยก็ถือว่าได้รับความร่วมมือจากทางโรงเรียนนะก็ได้รับอาศัยซึ่งกันและกันก็ร่วมด้วยช่วยกันคนละไม้คนละมือนะงานก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนั่นเองนะก็ขอขอบคุณนะสำหรับคณะครูท่านผู้อำนวยการที่ให้ความเมตตาอนุเคราะห์ได้มานำลูกศิษย์เด็กมาช่วยงานในครั้งนี้นะก็ขาดไม่ได้นะและเจ้าหน้าที่อปพลก็ร่วมด้วยช่วยกันนะก็ขออนุโมทนาทุกส่วนทุกฝ่ายเลยนะถ้าหากขาดท่านไปงานนี้ก็คงมหาธาตุเจดีย์ยิ่งใหญ่นะ สำหรับตอนนี้ก็ กำลังทยอยยกขึ้นนะ ขึ้นสู่เรือนธาตุเรื่อยๆนะ ดังนั้นแล้ว นะก็คงเหลืออีกไม่กี่ยอดนะก็ขออนุโมทนา ตั้งจิตอธิษฐานนะคุณโยมตั้งจิตอธิษฐานเป็นการ ท่านอาจจะมาจากไกลก็ขอให้เดินทางกลับอาจจะไม่ได้ร่วมพิธีในตอนเย็นก็ขอให้ท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพร่วม หย่อนลงในบาตรใหญ่ก็ได้ ญาติโยมที่จะร่วมสร้างตาม ศรัทธาญาติโยม เราอาจจะรับแล้วก็หรือสามารถที่จะร่วมสมทบทุน ตามกำลังศรัทธาของคุณญาติคุณโยมทุกท่านที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ ซึ่งพิธีทางพุทธศาสนาก็ได้เสร็จสิ้นลงอย่างเรียบร้อยสมบูรณ์ในการยกยอดพระมหาธาตุเจดีย์ทั้งเราเยอะๆนะรวม ตอนเย็นเยอะๆเลย กับศรัทธาญาติโยมที่ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลในวันนี้ด้วยนะหากแม้มาปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดก็ขออนุโมทนาญาติโยมจงได้สิ่งเหล่านั้นมา ตอนนี้ก็ Khunmae Orawan ก็กำลัง มอบ พระกับรูปมหาธาตุเจดีย์ซึ่งสวยสด
พอ8อรหันต์9ยอดขึ้นตอนนั้นก็เริ่มลังเลเหมือนกันว่าเราจะมีบารมีพอหรือเปล่ามีบุญพอหรือเปล่าแต่มาถึงณขนาดนี้ก็ด้วยแรงศรัทธา ของ ญาติธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่ได้ร่วม เป็นพลังศรัทธาที่ให้แม่ถึงจุดหมายตรงนี้ได้ถ้าแม่คนเดียวก็คงลำพังคนเดียวก็คงจะทำไม่ได้เพราะในอานิสงส์แห่งการตั้งมหาเจดีย์นี้ไม่ใช่ว่าจะทำกันได้ง่ายๆต้องผู้นั้นต้องมีบุญญาธิการมาก่อน บุญญาธิการทั้งหลายทั้งปวงก็เกิดศรัทธาจากลูกๆนี่แหละลูกๆทั้งหลายทั้งปวงนี่แหละเป็นแรงบันดาลให้แม่มีพลังที่จะสร้างตรงนี้ขึ้นมาได้ซึ่งเจดีย์หลังนี้ สร้างขึ้นเพิ่งถ้าหากว่านับแล้วก็ประมาณ6เดือนเอง6 เดือนเองถ้าหากว่าพอ6 เดือนถึงตอนแรกก็เอ๊ะยังคิดว่า 8 อรหันต์ 9 ยอดนี่จะทันหรือเปล่าดูแล้วมันไม่น่าจะทัน เพราะยอดเจดีย์ก็เพิ่งจะไปหล่อเมื่อวันที่ 29 มกราเอง แค่เดือนกว่าๆเอง ถึง 9 ยอดแต่แล้วยอดพระเจดีย์ 9 ยอดก็ออกมาได้อย่างสวยสดสมบูรณ์เป็นที่ปลื้มใจแม่ หลายๆอย่างเลยแล้วเสร็จเรียบร้อยแม่ก็มาพยายามทำฐานข้างล่างที่จะให้เวียนเทียนได้ถ้าหากว่าขึ้นไปเวียนเทียนข้างบน ก็แบบ คือพระเจดีย์ก็จะได้แค่ ยอดที่ 9ใช่ไหมฮะยอดของพระพุทธเจ้า ทีนี้ถ้าเราเวียนข้างล่างเราจะได้ทั้งหมดเลย8 อรหันต์ 9 ยอดแม่เลยตัดสินใจ ลุยเทข้างล่างให้จบเพื่อให้ทุกคนนี้ได้เวียนเทียนในวันมาฆบูชาในวันนี้เป็นวันที่ยิ่งใหญ่ในพระพุทธศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในระหว่างนั้นที่แบบในระหว่างนั้นก็ แบบว่าที่อยู่วัดเวฬุวัน สงฆ์ทั้งหลายทั้งปวง 1,250 รูปโดยที่ไม่นัดหมายกันเลยแล้วได้มาณสถานมาเวียนเทียนมาณสถานที่นั้นวันนี้ก็แม่ก็เหมือนกันอยากจะให้ แบบ พลังบุญแบบนั้นขึ้นณสถานที่ตรงนี้อีก ก็เป็นไปตามอย่างที่แม่ คิดไว้อันนี้ก็ต้อง สำเร็จได้ คือเพชร <laughs> ที่ช่วยเป็นแรงบันดาลสร้าง ยอดพระเจดีย์ 8 อรหันต์ 9 ยอดให้แม่ ถึงจุดหมายปลายทางได้ ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยฮะเพราะว่ามันมีเวลาแค่เดือนกว่าๆเดือนเศษที่จะสร้างทำ ยอดพระเจดีย์ตั้ง8 อรหันต์ 9 ยอดไม่ใช่ง่ายเลยนะคะลูกและกว่าจะมาดับพลอยอีก ลูกลองคิดดูนะลูก กว่าจะมาดับพลอยประดับเพชรรัสเซียเพิ่งจะเอาขึ้นไปสู่ยอดเจดีย์อีกซึ่งมันใช้ความเราต้องมีความพยายามและความเพียรกันอย่างสูงจึงบรรลุถึงตรงนี้ได้แม่ก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกคนนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดอย่างใจที่ลูกคิดอย่างจิตที่ลูกหวังขอให้สิ่งเหล่านั้นจงสำเร็จผลจงสำเร็จผลสำหรับลูกทุกคนเถิด